Hello and welcome to our Daily Gospel Truth Bible Study.
สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การศึกษาพระคัมภีร์ด้วยความจริงของข่าวประเสริฐนะครับ
You know, in life, we need to develop confidence
ในชีวิตนี้เราจำเป็นต้องพัฒนาเรื่องของความมั่นใจขึ้นมาด้วยนะครับ
because everything that we are called to do in life
เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เราถูกเรียกให้ทำในชีวิตนี้
requires confidence.
มันจำเป็นต้องมีความมั่นใจด้วยนะครับ
It requires courage.
จำเป็นต้องมีความกล้าหาญด้วย
And so, you know, many people who are talented
หลายๆคนที่เขาเองเนี่ยมีความสามารถที่ดี
cannot truly use their talent because they lack confidence.
บางคนอาจจะไม่ได้ใช้ความสามารถของตัวเองเลย เพราะว่าขาดความมั่นใจ
You know, but we're not talking about confidence in self.
แต่เราไม่ได้มาพูดถึงความมั่นใจในตัวเองนะครับ
You know, for us Christians, we need to understand
เพราะว่าสำหรับเราที่เป็น Christian เราจำเป็นต้องเข้าใจก่อน
that every gift we have comes from God.
ว่าของประทานพรสวรรค์ทุกอย่างที่เรามีนั้นมาจาก พระเจ้า
This life we have comes from God.
ชีวิตนี้ที่เรามีอยู่ก็มาจากพระเจ้าเหมือน กัน
So in everything that we do,
ดังนั้นในทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำ
and we see God as our source.
เราก็ต้องเห็นว่าพระเจ้าทรงเป็นแหล่งของทุกอย่าง
And so we're talking about confidence in God, not in self-confidence.
ดังนั้นวันนี้เราจะพูดถึงเรื่องของการมีความมั่นใจในพระเจ้านะครับ ไม่ใช่มั่นใจในตัวเอง
And I believe
และผมเชื่อ
that when we develop confidence in God,
ว่าเมื่อเราเองพัฒนาความมั่นใจในพระเจ้าขึ้นมา
uh, we will truly live the life God has created us to live.
เราก็จะสามารถดำเนินชีวิตอย่างที่พระเจ้าต้องการได้นะ ครับ
So no matter who you are,
ไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็ตาม
you know, male or female,
จะเป็นผู้ชายหรือจะเป็นผู้หญิงนะครับ
uh, old or young,
จะเป็นคนที่อายุมากหรืออายุน้อยก็ตาม
you know, whatever it is,
ไม่ว่าจะยังไงก็เถอะ
or wherever you are,
หรือว่าไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน
when you develop confidence in God,
เมื่อคุณพัฒนาความมั่นใจในพระเจ้าขึ้นมา
uh, your life will go further and further
ชีวิตของคุณก็จะมีแต่ความก้าวหน้าและก็ก้าวหน้าอย่าง เดียว
in the things that God has prepared for you.
ก้าวหน้าเข้าไปเรื่อยๆในสิ่งต่างๆที่พระเจ้าเองได้ทรงจัดเตรียมให้กับคุณนะ ครับ
And so let's look at Philippians chapter three, verse three.
อยากจะให้เราดูในฟิลิปปีนะครับ บทที่สามข้อที่สามนะ ครับ
It says, For we are the circumcision who worship God in spirit, in the spirit, rejoice in Christ Jesus, and have no confidence in the flesh.
เพราะว่าเราทั้งหลายเป็นพวกถือพิธีเข้าสุนัตแท้ เป็นผู้นมัสการพระเจ้าด้วยจิตวิญญาณ และอวดพระเยซู และไม่ได้ไว้ใจเนื้อหนัง
Now, uh, I believe that in the context here, it's talking about salvation.
ผมเชื่อนะครับว่าถ้าเราดูจากในบริบทของข้อนี้เนี่ยเขาพูดถึงเรื่องของความรอดอยู่
But this truth can be applied to every area of our life.
แต่เราก็สามารถที่จะเอาความจริงตรงนี้ไปใช้กับทุกๆด้านในชีวิต ได้
Now, what does it mean when Paul says here, we are, for we are the circumcision?
หมายความว่าอย่างไรเมื่อเปาโลใช้คำว่าเราทั้งหลายเป็นพวกถือพิธีเข้าสุนัตแท้
You know, uh, circumcision was something God initiated and instituted during the time of Abraham.
เพราะว่าพิธีเข้าสุนัตตรงนี้เป็นสิ่งที่พระเจ้าเป็นผู้สถาปนาและกำหนดขึ้นมาใน สมัยของอับราฮัม
You know, when God invited Abraham to a covenant,
ตอนที่พระเจ้าได้ชวนอับราฮัมมาทำพันธสัญญาร่วมกับ พระองค์
you know, to birth a nation through which the Redeemer would come,
เพื่อจะทำให้ประชาชนในประเทศหนึ่งเกิดขึ้นมาซึ่งจะเป็นประเทศที่พระผู้ไถ่จะสามารถมาเกิดผ่านทางประเทศนี้
one of the sign, physical sign of covenant with God was circumcision.
คือ เครื่องหมายอย่างหนึ่งซึ่งเป็นเครื่องหมายทางร่างกายที่จะบอกให้รู้ว่าพวกเขามีพันธสัญญากับพระเจ้าก็คือการเข้าสุนัต
But that was just a type and shadow of the real circumcision that would come to us through Jesus Christ.
แต่ตรงนั้นมันเป็นแค่ภาพสะท้อนที่บอกให้เรารู้ถึงการเข้าสุนัตที่แท้จริงที่วันหนึ่งเนี่ยเราจะได้เข้าสุนัตโดยผ่านทางพระเยซู คริสต์
You know, in the act of circumcision, there is blood spilled.
เพราะว่าในการเข้าสุนัตตรงนี้มันก็ต้องมีการที่แบบเลือดไหลออกมา ด้วยนะครับ
So it's, it's pointing to what Jesus would do at the cross.
ดังนั้นเลือดตรงนี้พูดถึงสิ่งที่พระเยซูคริสต์จะทำให้กับเราที่บนกางเขน
At the cross, Jesus took our sin.
เพราะที่บนกางเขนนั้นพระเยซูได้รับเอาความบาปของเรา ไป
He defeated sin
พระองค์ได้ปราบความบาปให้พ่ายแพ้ลง
by shedding his blood to redeem us.
โดยการที่พระองค์ยอมหลั่งเลือดของพระองค์เพื่อจะไถ่เรา นะครับ
And now when we come to Jesus Christ,
และตอนนี้เมื่อเราเชื่อในพระเยซูคริสต์แล้ว
our spirit is cut away from the nature of sin.
วิญญาณของเราจึงถูกตัดขาดจากความบาปทั้งหมดไปแล้ว นะครับ
Or rather, the Adamic sinful nature is cut off from our spirit.
คือลักษณะความบาปของอาดัมทั้งหมดนะครับไม่ได้อยู่ในวิญญาณของเราอีกต่อ ไปแล้ว
In, in other scripture, Paul talk about, talks about this heart circumcision,
เพราะยังมีอีกข้อพระคัมภีร์หนึ่งที่เปาโลเองก็ได้พูดถึงการเข้าสุนัตทางใจ
which is actually talking about the new birth.
ก็พูดถึงเรื่องของการบังเกิดใหม่นะครับตรงนั้น
And so basically, when you come to Jesus Christ,
และเมื่อคุณเองได้มาหาพระเยซูคริสต์แล้ว
you know, the Adamic nature is cut off from your spirit.
คุณก็จะไม่มีลักษณะบาปของอาดัมหลงเหลืออยู่ในวิญญาณของคุณอีก
And that's what the new covenant circumcision is.
และนี่ก็คือความหมายของการเข้าสุนัตในพันธสัญญาใหม่
And now we are born again in the spirit.
ตอนนี้วิญญาณของเราได้รับการบังเกิดใหม่ แล้ว
That's why the scripture here says, now we worship God in the spirit.
ในข้อพระคัมภีร์ตรงนี้จึงได้บอกว่าเราเป็นผู้นมัสการพระเจ้าด้วยจิตวิญญาณ
You know, in the old covenant,
ในพันธสัญญาเดิมนะ ครับ
uh, they could not worship God in the spirit.
เขาไม่สามารถจะนมัสการพระเจ้าได้ด้วยวิญญาณของ เขา
Their worship was only on the outside in the physical, in, uh, in rituals.
คือการนมัสการของเขามันเป็นเรื่องของพิธีกรรมมันเป็นสิ่งที่เป็นการกระทำภายนอกทำในส่วนที่เป็นร่างกายเท่านั้น
But now in the new covenant,
แต่ตอนนี้ในพันธสัญญาใหม่
when we are born again,
เมื่อเราบังเกิดใหม่
we can worship God from the Spirit.
เราสามารถจะนมัสการพระเจ้าได้จากวิญญาณของเราเลย
We can worship God
เราสามารถนมัสการพระเจ้าได้
in relationship with Him.
ในความสัมพันธ์ที่เรามีร่วมกันกับพระองค์
We can worship God
เราสามารถนมัสการพระเจ้า ได้
through the Holy Spirit who lives on the inside of us.
โดยผ่านทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ผู้ซึ่งอาศัยอยู่ภายในเรา
And then it says we rejoice in Jesus Christ, or the Thai Bible says we boast in Jesus Christ.
เพราะว่าในภาษาไทยตรงนี้บอกว่าเราอวดในพระเยซูคริสต์นะครับจากฉบับภาษาอังกฤษใช้คำว่าเราชื่นชมยินดีในพระองค์
And have no confidence in the flesh.
แล้วเราเองก็ไม่ได้มีความมั่นใจในสิ่งที่เป็นเนื้อหนังเลย
So for us Christians,
สำหรับเราที่เป็น Christian นะ ครับ
we believe that salvation comes through the redemption of Jesus
เราเชื่อว่าความรอดนั้นมาจากการไถ่ของพระเยซูคริสต์นะ ครับ
It's not by our merit making.
ไม่ใช่ด้วยการทำบุญของเรา
It's not by our human goodness.
ไม่ใช่ด้วยการทำความดีที่มาจากมนุษย์
Because those things can never meet the high standards of God.
คือสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันไม่มีทางที่เราจะทำไปถึงมาตรฐานของพระเจ้าได้เลย
And we have no confidence in our own goodness or our own good works to save us.
เราจึงไม่ได้มีความมั่นใจนะครับในความดีหรือการทำความดีของเราว่าจะสามารถช่วยเราให้รอดและไปสวรรค์ ได้
So by believing in Jesus Christ, you are literally declaring,
ดังนั้นโดยการที่คุณตัดสินใจเชื่อในพระเยซูคุณเองก็เหมือนกับกำลังประกาศว่า
I have no confidence in myself to save myself.
คือฉันไม่ได้มีความมั่นใจในตัวเองว่าฉันจะสามารถช่วยตัวเองให้รอดและไปสวรรค์ได้
My goodness and my good work can never qualify me for salvation.
ความดีหรือการทำความดีของฉันไม่สามารถที่จะทำให้ฉันเนี่ยมีคุณสมบัติที่จะไปสวรรค์ ได้
So I'm not self-confident to save myself.
ฉันจึงไม่ได้มีความมั่นใจในการที่จะช่วยตัวเองให้รอดเลย
That's why I believed in Jesus Christ.
นี่คือเหตุผลว่าทำไมฉันจึงตัดสินใจเชื่อในพระเยซูคริ สต์
And this can apply to other areas of our lives.
คุณก็สามารถจะเอาตรงนี้เนี่ยไปใช้กับเรื่องอื่นๆในชีวิตได้
You know,
นะครับ
I cannot be the man, you cannot be the man or the woman God wants you to be.
คุณไม่สามารถที่จะมาเป็นผู้ชายหรือผมเองก็ไม่สามารถจะมาเป็นผู้ชายหรือใครก็ตามที่ไม่สามารถจะมาเป็นผู้หญิงอย่างที่พระเจ้าอยากให้เป็น ได้
You know, in your own strength,
ด้วยกำลังของคุณนะ ครับ
in your own wisdom,
หรือว่าด้วยสติปัญญาของตัวเรา เอง
or just by reading some advice on a fashion magazine.
ไม่ใช่ว่าเราไปอ่านคำแนะนำที่ดีจากนิตยสารแฟชั่นอะไรมา
You cannot become the woman or the man God wants you to be.
แล้วคุณจะมากลายเป็นผู้ที่เรียกว่าเป็นทั้งผู้ชายและผู้หญิงของพระเจ้าได้ด้วยตัวของคุณเอง
And so you have no confidence in yourself,
คุณไม่ได้มีความมั่นใจในตัวเองที่จะทำแบบนั้น ได้เลย
but you have confidence in God. That's why you develop a relationship with God.
แต่คุณมีความมั่นใจในพระเจ้าแทนนะครับและนี่คือเหตุผลที่คุณเองได้สร้างความสัมพันธ์กับพระเจ้าเป็นประจำแล้วการได้รู้จักพระเจ้า
And it's in knowing God, and it's in worshiping God,
ในการนมัสการ พระเจ้า
it's in growing in God
ในการเติบโตมากขึ้นในพระเจ้า
that you become the man you need to be
คุณจึงสามารถเป็นคนที่พระเจ้าอยากให้คุณเป็นได้
and the woman you need to be.
คุณสามารถเป็นได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิงที่พระเจ้าอยากให้คุณเป็นได้
Even in marriage,
แม้แต่ในชีวิตคู่ก็ตาม
our confidence is not in ourselves,
ความมั่นใจก็ไม่ได้อยู่ในตัวเรา เอง
not in our love for each other.
ไม่ใช่ในความรักที่เรามีให้ซึ่งกันและกัน
Our confidence is in the love of God.
แต่ความมั่นใจของเราอยู่ในความรักที่พระเจ้ามีให้เรา
You know, whatever career you choose
ไม่ว่าคุณจะเลือกทำอาชีพไหนก็ตาม
that is in line with the gift that God has given you.
ก็ตรงกันกับสิ่งที่เป็นพรสวรรค์ซึ่งพระเจ้าใส่ไว้ภายในคุณ
Even though it's your talent,
ถึงแม้ว่ามันจะดูเหมือนเป็นความสามารถของคุณก็ตาม
your confidence is not in your talent.
แต่ความมั่นใจของคุณก็ไม่ควรจะอยู่ในความสามารถตรงนั้น
Your confidence is in the one who gave you that talent.
แต่คุณต้องมีความมั่นใจในผู้ที่ให้ความสามารถนี้กับคุณ
Because there are many talented people who are not successful.
มีหลายๆคนที่เขามีความสามารถหรือว่ามีความเก่งนะครับแต่เขาก็ไม่ประสบความสำเร็จ
There are many talented pe- people who are wasting their lives.
มี คนที่มีความสามารถมีความเก่งหลายๆคนที่อาจจะเหมือนใช้ชีวิตสเปะสปะไปเรื่อยนะ ครับ
And so we need to depend on God,
เราจำเป็นต้องพึ่งพาพระเจ้า
and so that we can walk in the fullness of our potential.
เพื่อที่เราเองสามารถจะได้ใช้ศักยภาพที่เรามีอยู่ภายในเราเนี่ยได้อย่างเต็มที่ ด้วย
You, you know, you can pursue education all you want,
คุณอาจจะแบบพยายามแสวงหาความรู้การศึกษาเท่าที่คุณต้องการ
but your confidence in life should not come from your education.
แต่ความมั่นใจในชีวิตเนี่ยมันไม่ควรจะมาจากการศึกษาที่คุณมี
Your confidence should always be in God.
คุณควรจะมีความมั่นใจในพระเจ้าอยู่เสมอ
And there's evidence in your life when you live like that.
และเมื่อคุณเลือกดำเนินชีวิตแบบนั้นมันจะมีหลักฐานที่ปรากฏออกมาด้วยนะ ครับ
It means this:
นั่นหมายความว่า
no matter what you do,
ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตาม
you always maintain a relationship with God. You always know that you need God.
คุณก็จะรักษาความสัมพันธ์ที่ดีกับพระเจ้าไว้เสมอเพราะคุณรู้อย่างสุดหัวใจว่าคุณจำเป็นต้องพึ่งพระเจ้าในทุกเรื่อง
You know, and, and, and even in our finances,
แม้แต่ในการเงินของเราเองก็ตาม
our, our confidence should not be in the world's economy
ความมั่นใจของเรามันไม่ควรจะไปอยู่ที่เศรษฐกิจของ โลก
or in the financial principles of the world.
หรือว่าหลักการทางการเงินของคนในโลกนี้
Our confidence should be in God's supply,
ความมั่นใจของเราควรจะอยู่ที่การจัดเตรียมของพระเจ้าต่างหาก
right? God's faithfulness,
ความซื่อสัตย์ของพระเจ้าที่มีกับเรา
God's promises,
และคำสัญญาของพระองค์
and what God has done for us through Jesus Christ.
และสิ่งที่พระเจ้าได้ทำให้กับเราเสร็จไปแล้วนะครับบนกางเขน โดยผ่านทางพระเยซูคริสต์
You know, there's, there's so many ways we can practice confidence in God.
มันมีหลายวิธีมากที่เราสามารถจะมาฝึกว่าในความมั่นใจที่เรามีในพระเจ้าได้นะ ครับ
You know, you remember when God's presence came down on Mount Sinai
คุณจำได้ไหมครับตอนที่การทรงสถิตของพระเจ้าลงมาที่ภูเขาซีนาย
and God gave the law?
และพระเจ้าก็ให้ธรรมบัญญัติ
You know, what did the Israelites say?
ชาวอิสราเอลพูดว่ายังไงครับ
All that you say, we can do it.
ทุกอย่างที่พระเจ้าสั่งเราเนี่ยเราทำได้หมด เลย
You know, instead of saying, God, how can we do this?
แทนที่จะบอกว่าโอ๊ยพระเจ้าแล้วเราจะทำสิ่งเหล่านี้ยังไง ล่ะ
You know, there's no way we can obey your law by ourselves.
เพราะว่าเราคงไม่สามารถที่จะทำตามธรรมบัญญัติของพระองค์ได้ด้วยกำลังของเราหรอก
Instead of falling on your knees and depending on God,
แทนที่เขาจะคุกเข่าลงแล้วเลือกพึ่งพา พระเจ้า
they had self-confidence.
เขากลับมีความมั่นใจในตัว เอง
They said, all you said we can do.
เขาบอกว่าทุกอย่างที่พระเจ้าทรงบัญชาเราสามารถกระทำได้
You know, and they felt many, many times after that.
แต่หลังจากนั้นเขาเองก็ทำผิดต่อธรรมบัญญัติของพระเจ้าเป็นประจำนะ ครับ
You know, so God gave the law,
พระเจ้าให้ธรรมบัญญัติ
not so that man can do it,
ไม่ใช่ เพื่อที่มนุษย์จะทำตาม
you see. God gave the law
แต่พระเจ้าได้ให้ธรรมบัญญัติ นี้
to break their self-confidence,
เพื่อจะทำให้มนุษย์หมดความมั่นใจลงต่าง หาก
to let people know that you cannot do it without me.
เพื่อจะให้ผู้คนได้รับรู้ว่าเจ้าไม่สามารถทำสิ่งเหล่านี้ได้ถ้าไม่มีเรา
You cannot save yourself.
เจ้าไม่สามารถจะช่วยตัวเองให้รอดได้หรอก
You need me.
เจ้าจำเป็นต้องพึ่งเรา
You see, and so that's why we need to depend on grace.
แล้วนี่คือเหตุผลที่เราเองจำเป็นต้องพึ่งพาพระคุณของพระเจ้า
Grace is what, what God has done for us.
พระคุณก็คือทุกสิ่งทุกอย่างที่พระเจ้าทำให้กับ เรา
You know, grace reveals the faithfulness of God,
พระคุณตรงนี้เปิดเผยให้เราได้เห็นความซื่อสัตย์ของ พระเจ้า
the love of God.
ความรักของพระเจ้า
You see, that's what the Bible is talking about here.
เพราะนี่ก็คือสิ่งที่พระคัมภีร์ได้พูดเอาไว้ในข้อนี้ นะครับ
That now we are saved.
ว่าตอนนี้เราได้รับความรอด แล้ว
And now we worship God.
ตอนนี้เรานมัสการ พระเจ้า
Now we boast in Jesus Christ.
ตอนนี้เราอวดในพระเยซูค ริสต์
And we have no confidence in our own flesh.
แล้วเราเองก็ไม่ได้ไว้ใจในเนื้อหนังของตัว เอง
You know, never say
อย่าพูดนะครับ ว่า
that I can do this without God.
บอกว่าเราสามารถจะทำเรื่องนี้ได้โดยไม่ต้องพึ่งพระเจ้าหรอก
You know, and many times we don't say that with our mouth, of course.
คือ หลายๆครั้งเราอาจจะไม่ได้พูดออกมาจากปากของเราโดยตรง
But when, when you don't depend on God,
แต่เมื่อคุณทำอะไรโดยไม่พึ่ง พระเจ้า
when you don't choose to grow in God,
และคุณไม่ได้เลือกที่อยากจะเติบโตใน พระเจ้า
when you don't put God first,
คุณไม่ได้ให้พระเจ้ามาเป็นที่หนึ่งในทุก เรื่อง
you know, you're indirectly saying that I can do this without God.
มันก็เหมือนคุณกำลังพูดในทางอ้อมว่าฉันก็สามารถทำเรื่องนี้ได้โดยไม่จำเป็นต้องพึ่ง พระเจ้า
And that's not a good place to be in.
ตรงนั้นมันก็เป็นอะไรที่ไม่ดีสำหรับเราเลยนะครับ
You know, Moses recognized this.
โมเสสเองเขาก็ยอมรับในเรื่องนี้
Moses knew that what God was calling him to do, he could not do it on his own.
โมเสสรู้ว่าสิ่งที่พระเจ้าเรียกให้เขาทำเขาไม่สามารถจะทำได้ด้วยกำลังของเขาเลย
You know, one time he said this to God.
มีครั้งหนึ่งที่เขาพูดแบบนี้กับ พระเจ้า
God, if your presence don't go with us, we will not go.
บอกว่าพระเจ้าถ้าการทรงสถิตของพระองค์ไม่ได้ไปกับข้าพระองค์นะข้าพระองค์ก็ไม่ไปดีกว่า
Because Moses knew
เพราะโมเสส รู้
that his success
ว่าความสำเร็จของ เขา
came from God.
ต้องมาจากพระเจ้า
It's a powerful place to be in.
มันเป็นที่ที่ดีสำหรับเรามากๆนะครับ
When we don't have confidence in ourselves,
เพราะเมื่อเราเองไม่มีความมั่นใจในตัว เรา
but we have confidence in God.
แต่เรามีความมั่นใจในพระเจ้าแทน
And so don't have confidence in your flesh.
อย่าไปมีความมั่นใจในเนื้อหนังหรือความสามารถของตัวเอง
Have confidence in the Word of God.
แต่ให้เราเนี่ยมีความมั่นใจในถ้อยคำของพระเจ้า
Confidence in the Holy Spirit.
มีความมั่นใจในพระวิญญาณบริสุทธิ์
And, uh, how does this confidence manifest?
แล้วความมั่นใจตรงนี้เนี่ยมันจะทำงานออกมายังไง
We always have this attitude.
เราก็จะมีทัศนคติแบบนี้เสมอ
I depend on God.
ฉันพึ่งพาพระเจ้า
You know, that's confidence in God.
เพราะตรงนี้มันก็คือความมั่นใจในพระเจ้า
Let's pray.
ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ
Father, I thank you
พระบิดาลูกขอบคุณ พระองค์
for you are the true source
ที่พระองค์ทรงเป็นแหล่งที่แท้จริง
of every good thing in my life.
สำหรับสิ่งดีๆทั้งหมดในชีวิตของลูก
Today I recommit
วันนี้ลูกขออุทิศทุ่มเทอีกครั้ง หนึ่ง
to walking in this truth,
ที่จะดำเนินชีวิตในความจริงนี้
that my confidence is in you.
ว่าความมั่นใจของลูกนั้นอยู่ที่พระองค์
Thank you, Father,
ขอบคุณพระบิดา
for giving me success
ที่พระองค์ได้ให้ความสำเร็จกับลูก
in your way,
ตามวิธีทางของ พระองค์
in your wisdom.
ตามสติปัญญาของ พระองค์
In Jesus' name,
ในพระนามพระเยซูเอเมน
amen. Well, thank you for joining us today.
ขอบคุณมากนะครับสำหรับวันนี้
We'll see you again soon.
และเราก็จะพบกันใหม่นะครับ
God bless you.
ขอพระเจ้าอวยพรครับ
It is our passion to see you walk in victory.
เป็นความมุ่งมั่นและปรารถนาในใจของเราที่จะได้เห็นคุณดำเนินชีวิตอยู่ในชัยชนะนะ ครับ
The victory that Jesus has paid for you at the cross.
เป็นชัยชนะที่พระเยซูคริสต์ได้จ่ายชดใช้ให้กับคุณที่กางเขน
And to see you walk in the purpose that God has created you for.
แล้วการที่จะได้เห็นคุณดำเนินชีวิตตามจุดประสงค์ที่พระเจ้าสร้างคุณขึ้นมา
And you can do that through the revelation of the Word of God.
แล้วคุณเองสามารถจะทำได้โดยการเปิดเผยความจริงที่มาจากถ้อยคำของ พระเจ้า
And that's the reason we make our teachings available to you.
และนี่คือเหตุผลเองที่เราได้จัดเตรียมคำเทศนาดีๆไว้ให้กับทุกๆคน
So please subscribe to our channel.
ก็อย่าลืมที่จะกด subscribe ในช่อง YouTube ของเรานะครับ
And don't forget to click the bell icon
และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ ครับ
so that you can be notified when we have new sermons.
เพื่อคุณจะไม่พลาดคำเทศนาดีๆนะ ครับ
So take advantage of these teachings
ยังไงก็อยากจะให้เราได้ฉวยประโยชน์จากคำสอนเหล่านี้นะครับ
and experience all that God has for you.
เพื่อคุณเองจะได้รับประสบการณ์กับทุกอย่างที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมไว้ให้
God bless you.
ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ